สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เรามาพบกับบ้านคุณยายแกรนนี่อีกแล้วนะ นี่เราเริ่มได้แล้วอ้าวคุณยายอยู่ไหน เอ้า ปฏิเถ เอาใหม่อ่ะ เราต้องเริ่มใหม่อีกแล้วกู แบบ คือเสียใจมากแบบ ลืมปิดอะไม่รู้ก็นึกว่าปิดแล้วแต่ที่ไหนได้ยังไม่ปิดเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เดี๋ยวเราจะมาปิดคุณยายแกรนนี่กัน ไม่อยากตายอะนะเดี๋ยวเรารอหน้าจอแป๊บ นี่จ้ามาพบกับเราอีกแล้วนะ L P L L P ใช่ปะ นี่ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะคือไม่รู้จริง โอ้ยสวัสดี ตื่นมาแล้ว กว่าจะตื่นนี่คือลำบากมากเลยนะนี่ก็จะเป็นบ้านคุณยายแกรนนี่อันใหม่นะจ๊ะเป็นสีชมพูเห็นปะสวยเวอร์ เดี๋ยว เฮ้ยคุณยายไม่อยู่แล้วน้องๆดีสุดแล้ว อันนี้แหละ อุ้ยนั่นไงโหเปิดตู้แป๊บเดียวเจอแล้ว ไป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 เลยไปเลยไปเลยอุ้ย เจออีกอันนึง คือบอกว่าสวยมากเลยเห็นปะ อันนี้สวยดี อ๋อลืมมันเอาผิด ผิดนะลืมแล้ว เป็นไรนะ อ้าว หยิบไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช้มือกดโอ้โห โอ้ยเราจะออกไปยังไงล่ะเนี่ย คือเกลียดตรงนี้มากเลยนะเพราะมันเดินช้า ตรงนี้จะเป็นไร ไม่มีเนื้อด้วย อย่าเพิ่งไปหยิบมันนะเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ได้ แล้วก็อย่าเพิ่งไปหยิบ อีกการมีอะไรบ้าง โอ้โห ไม่เอาละไม่ยอม อะไรกับเนี่ย ยากจัง ไม้สีชมพูอะ โอ้ยไม่โค้ดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวโค้ดค่อยแบบทีหลัง นี่อันนี้ก็เป็นแบบ เปิดเด้ เราก็ยังไม่เปิดเราไม่เปิดแล้วมันจะเปิดได้ยังไงใช่ เดี๋ยว เหยียบหยุดไปนั่นไง เราเจอที่นี่นะ เดี๋ยวเราไป ทำอันนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเรา ปล่อยเดี๋ยวมันหยิบไม่ได้ ต้องไปทำก่อน ปัญหาเยอะอ่ะ เราต้องเปิดอะไรบางอย่างเนาะเราต้องเปิดอะไรบางอย่าง เรื่อยๆ ไปเอาไปเวียน ห้องบ้าอะไรไม่รู้ ไป นี่เอา เฮ้ยนั่นไงครีมเดี๋ยว ไป ปาดเลย ปาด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  รู้สึกว่าครีมเนี่ยจะใช้3จุดนะ ทำไงได้ ไปอีกทีไม่ได้แล้ว เฮ้ยนั่นไงค้อน ทำไงดีอะ ต้องไปเกิดใหม่ เดี๋ยว โอ้ยคัน ต้องเอาไปไว้ข้างบนอ่ะ ไป รู้สึกว่าค้อนนี่ก็จะใช้ประมาณ2จุดนะ เขาประมาณใช้3จุดเขาต้องเอาอีกอันนึง เอ้ยเขาประมาณใช้3จุดนะ ใช่ แต่เราไม่ได้อะดิเราไป อันสุดท้ายไม่ได้อ่ะ เราใช้อันสุดท้ายไม่ได้อ่ะเพราะว่า มันแบบเราไม่รู้จะทำยังไง มันต้องหยิบด้วยไง ใช่ปะ ใครเคยเล่นเกมนี้แล้วแบบ ไป ปล่อย ออกไป แล้วว่าบ้านหลังนี้เราคงไม่ออกได้ เอ้า โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ นี่ปะ โอ้ยแย่แล้ว โอ้ยออกไปสิ โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เสียดายจัง โอ้โห ไปแล้วเลยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย